สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคนรักแมวนะครับ ก็คือสัญญาณที่บอกว่าน้องแมวอาจจะกำลังป่วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยแมวเป็นสัตว์ที่แบบเก่งมากในการซ่อนอาการป่วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือตามสัญชาตญาณเขาเลยนะคะ เพื่อเอาตัวรอดเขาจะพยายามทำตัวปกติที่สุด
อืม งั้นการสังเกตของเรานี่สำคัญสุดๆเลย
สำคัญมากค่ะ เพราะถ้ารู้เร็วจับสัญญาณได้ไว ก็จะช่วยให้เขาได้รับการดูแลทันเวลา วันนี้เราก็จะมาดูกันค่ะว่ามีสัญญาณอะไรบ้างที่เราควรมองหา จากข้อมูลที่รวบรวมมานะคะ
ครับผม เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ เรื่องพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสัญญาณแรก ๆ ที่เห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะ คืออย่างแมวที่ปกติเข้าสังคมเก่งๆอาจจะเริ่มแบบเก็บตัวมากขึ้น
อ๋อ หรือแมวที่เคยซนมากๆ อาจจะดูซึมไปเลยนอนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ การซึมลงหรือว่าไปหลบซ่อนตามซอกหลืบเนี่ย แบบว่าไม่ใช่แค่ต้องการความสงบนะ บางทีมันเป็นการตอบสนองต่อความเจ็บปวดหรือไม่สบายตัวจริง ๆ เหมือนเขารู้สึกอ่อนแอเลยต้องหาที่ปลอดภัย
เข้าใจเลยครับ แล้วการนอนเยอะผิดปกติล่ะครับ แบบนอนทั้งวันทั้งคืนเลย
ถ้าเกิน 15-20 ชั่วโมงต่อวันแล้วไม่ค่อยขยับตัว ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ต้องจับตาดูเหมือนกันค่ะ
ครับผม แล้วเรื่องกินนี่ก็น่าสนใจนะครับ มีข้อมูลหนึ่งที่ผมเจอ เขาเล่าว่าแมวเขาแค่ไม่ยอมกินขนมยี่ห้อโปรด
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
ก่อนจะพบว่ามีปัญหาในปาก แสดงว่าแค่เมินของโปรดก็อาจจะเป็นเรื่องแล้ว
ถูกต้องค่ะ ไม่จำเป็นต้องไม่กินอะไรเลย แค่เบื่ออาหารหรือกินน้อยลงติดต่อกันสักวันสองวันนี่ก็น่ากังวลแล้วค่ะ
ครับ แล้วเรื่องดื่มน้ำล่ะครับ
เรื่องน้ำนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ การดื่มน้ำเยอะผิดปกติเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับโรคเรื้อรังบางอย่าง
เช่นเบาหวานหรือโรคไตอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือบางทีแมวป่วยเขาก็ดื่มน้ำน้อยลงไปเลยก็มีนะคะ อันนี้ก็เสี่ยงขาดน้ำได้ง่าย ๆ เลย
โห ต้องสังเกตทั้งเยอะไปน้อยไปเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องขับถ่ายอันนี้ก็สำคัญมาก
ครับ ผูกท้องเสีย ท้องผูก
หมดเลย แต่ที่ต้องเน้นย้ำมากๆ คือปัญหาเรื่องปัสสาวะ
อันนี้อันตรายมากใช่ไหมครับ โดยเฉพาะแมวตัวผู้
อันตรายมากค่ะ มีเคสที่แบบว่าทางเดินปัสสาวะอุดตันเฉียบพลัน อันเนี้ยถึงชีวิตได้เลยนะคะ ถ้าไม่รีบพาไปหาหมอ
แล้วเราจะสังเกตยังไงครับ
ก็อาจจะเห็นเขาฉี่บ่อย ฉี่ลำบาก หรือแบบเขาไปนั่งในกระบะทรายนานๆ พยายามเบ่ง แต่ไม่มีฉี่ออกมาหรือฉี่ออกมาน้อยมาก อันเนี้ยต้องรีบเลยค่ะ
ครับครับ นอกจากพฤติกรรมแล้ว สัญญาณทางร่างกายล่ะครับ มีอะไรชัดๆบ้าง
มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกที่ข้อมูลหลายแหล่งพูดถึงคือน้ำหนักตัว
น้ำหนักลด
ลดหรือเพิ่มก็ได้ค่ะ ที่มันเร็วผิดปกติแบบเกิน 5-10%ในไม่กี่สัปดาห์อันนี้ถือว่าไม่ปกติแล้ว
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็สภาพขนค่ะ ถ้าจากเคยเงาสวยกลายเป็นหยาบๆไม่มันเงาหรือร่วงเยอะผิดปกติ อันนี้ก็สะท้อนสุขภาพข้างในได้
อืม จริงด้วย เคยเห็นแมวป่วยแล้วขนไม่สวยจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องการหายใจล่ะครับ มีข้อมูลพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ห้ามมองข้ามเลย ถ้าเห็นเขาหายใจเร็ว หายใจหอบ หรือมีเสียงดังครืดคราดในอกเวลาหายใจเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับปัญหาที่ปอด หรือหัวใจ หรืออาจจะเจ็บปวดตรงไหนอยู่ก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าเราไปจับตัวเขาแล้วเขาร้องหรือแสดงอาการเจ็บล่ะครับ
อันนั้นก็ชัดเลยค่ะว่าเขาเจ็บตรงนั้นจริง ๆ ต้องระวังเวลาอุ้มหรือจับเขาด้วยนะคะ
ครับ มีอาการเฉพาะจุดอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่น่าสนใจจากข้อมูล
ก็มีเรื่องตาจมูกค่ะ เช่นถ้ามีขี้ตาเยอะๆ ตาแฉะ ตาแดง จามบ่อย มีน้ำมูก อันนี้ก็อาจจะติดเชื้อเป็นหวัดแมวได้
ครับผม
หรือถ้าน้ำลายไหลเยอะผิดปกติยืดๆเลยอาจจะมีปัญหาในช่องปาก ฟันหรือเผลอกลืนอะไรแปลกๆเข้าไป
อ๋อครับ
การเดินการทรงตัวก็ด้วยค่ะ ถ้าเดินเซ เดินขาปัดหรือดูอ่อนแรง อาจจะเกี่ยวกับระบบประสาท หรือข้อต่อ โดยเฉพาะนี่แมวแก่ๆ
เสียงร้องที่ผิดปกติก็เกี่ยวด้วยเหรอครับ
เกี่ยวค่ะ บางทีเขาร้องเสียงแปลกไปหรือร้องโหยหวนก็อาจจะบอกความเจ็บปวดได้ หรือการที่เขาเลียกัดแทะตัวเองซ้ำๆที่เดิมๆเนี่ย ก็เป็นสัญญาณว่าอาจจะมีปัญหาผิวหนังหรือเจ็บตรงนั้นค่ะ
โอ้สัญญาณเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้องช่างสังเกตจริงๆ
ทีนี้มาถึงจุดสำคัญเลยครับ คือเมื่อไหร่ที่แบบไม่ต้องรอแล้วต้องรีบพาไปหาหมอทันที
ค่ะ สัญญาณอันตรายจริง ๆ ที่ต้องรีบไปหาหมอแบบด่วนๆเลยนะคะ คืออาเจียนหรือท้องเสียรุนแรงต่อเนื่องเกิน 24 ชั่วโมง หรือว่ามีเลือดปน อันนี้ต้องรีบไป
ครับ
มีเลือดออกผิดปกติจากที่อื่น เช่นเลือดกำเดาไหล ปัสสาวะเป็นเลือด
ครับผม
หายใจลำบาก หอบเหนื่อย เห็นได้ชัดเลยว่าหายใจลำบากมาก อันนี้รอไม่ได้
อืม
หรือมีอาการชัก หมดสติ ทรงตัวไม่ได้เลย ล้มตลอดเวลา
โหอันนี้น่ากลัวมากครับ
ค่ะ และสุดท้ายคือไม่กินอาหารไม่ดื่มน้ำเลยเกิน 24 ชั่วโมง อันนี้ก็ถือเป็นภาวะฉุกเฉินค่ะ
โอเคครับ สรุปแล้วเนี่ยจากข้อมูลทั้งหมด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรู้จักนิสัยปกติของแมวเราเองให้ดีที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ เพราะแต่ละตัวไม่เหมือนกัน พอเรารู้ว่าปกติเขาเป็นยังไง เราถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้เร็ว
การจดบันทึกอาการหรือการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกเนี้ยก็จะช่วยคุณหมอได้มากเลยเวลาเราพาไปหา
ใช่ค่ะ ช่วยได้มากๆเลย การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็อย่าลังเลที่จะปรึกษาคุณหมอนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มีอะไรไม่ชอบมาพากล อันเนี้ยเป็นการดูแลที่ดีที่สุดที่เราจะให้เขาได้ค่ะ
ครับผม ก่อนจะจบการเจาะลึกวันนี้ ก็อยากชวนลองกลับไปสังเกตเพื่อนสี่ขาที่บ้านกันดูนะครับ อาจจะมีสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรที่เขากำลังส่งออกมาก็ได้
ค่ะ
แล้วก็นอกจากการสังเกตอาการป่วยแล้วเนี่ย มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดต่อจากข้อมูลวันนี้เหมือนกันนะครับ คือสำหรับแมวที่ยังดูแข็งแรงดีอยู่ เราจะส่งเสริมสุขภาพเชิงป้องกันให้เขาได้ยังไง เพื่อลดความเสี่ยงที่จะป่วยในอนาคต อันนี้น่าสนใจนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ เป็นเรื่องที่เราควรใส่ใจกันต่อไปค่ะ